ครับสามตันถึงเจ็ดตันนะครับ ที่เหลือภายในร้านว่ามีตัวไหนบ้างนะครับ บอกเลยครับว่าเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ ต่อมาเลยขายได้ขายนะครับ ปล่อยได้ปล่อยเลย อ่า มาดูตัวแรกเลยดีกว่าครับ ตัวแรกตัวนี้ที่เด็ดเลยนะ เป็นยันมาวีโอสามห้าขีดหกไมล์หกร้อยชั่วโมงตัวนี้น้องป้ายแดงเลยนะครับ บอกเลยว่าสีเดิมทั้งคันใหม่ทุกจุด มือหนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นบาท ตัวนี้ผมขายแค่แปดแสนเก้าหมื่นห้าพันบาท ได้สภาพแบบน้องป้ายแดงแบบนี้ไปเลย ตัวแรกก็ที่เด็ดเลย อ่า ต่อมาเป็นสามตันเลยครับ ตัวนี้เป็นฮิตาชิ แซด เอ็กซ์ สามสิบสาม ยู นะครับ ตัวนี้เก็บงานแล้วนะครับ ใส่บุ้งกี่ใหม่เช็คแอร์เช็คระบบให้พร้อม ตัวนี้ค่าตัว สี่แสนหกหมื่น บาทนะครับ รถศูนไทยนะครับ ต่อมาเป็นศูนไทยเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นคูโบต้า เค เก้าหนึ่งจุดสาม เอส เอ็กซ์ เล่มทะเบียนพร้อมนะครับ ปีหกสี่ เก็บงานเก็บสีให้ เครื่องเดิมฝาเดิมนะครับ เปิดตัว สี่แสนสองหมื่น บาทนะครับ ราคาเบามาก เดี๋ยวให้ดูสามตันก่อนนะครับ ตัวต่อไปเป็นยันมาวีโอ สามสิบขีดหกเก่าญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้เก็บเก็บสีให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไมล์สองพันชั่วโมงแท้นะ ตัวนี้ค่าตัว สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท เดี๋ยวต่อ ต่อมาเป็น ซานี่นะ ซานี่ผมเพิ่งเก็บงานเสร็จสองตัวเลย อ่า ไมล์สองพันกว่าและสามพันกว่า เปิดตัวที่ สี่แสนห้าหมื่น บาท นะสองตัวนี้พร้อมใช้เลย อ่าถ้าท่านใด save งบเนี่ยครับ ตัวนี้ก็มีเป็นยันมาวีโอสี่เสา สามห้าขีดหก ตัวนี้ สามแสนสี่หมื่น บาทนะครับ พร้อมใช้เลยตัวนี้ เก็บงานให้เรียบร้อยแล้ว สีเดิมทั้งคันนะครับ ต่อมาขยับเป็นไซส์ห้าตันนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นรถนอกนะครับคูโบต้า เค เอ็กซ์ หนึ่งหกหนึ่งขีดสาม เอส แซด อ่า ตัวนี้ได้เป็นแท็กพิเศษนะ สภาพสวยๆเลย เก็บงานให้เรียบร้อยแล้ว เปิดตัวที่ สี่แสนห้าหมื่น บาทนะครับ เดี๋ยวพามาดูไซส์เจ็ดตัน เจ็ดตันก็มีเป็นตัวโคมัสุ เจ็ดสิบขีดแปด เก่านอก ค่าตัวตัวนี้อยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ สวยๆ พร้อมใช้เลย แท็กใหม่ บุ้งกี่ใหม่ ต่อมาตัวยอดนิยมเลยโกเบโก้ เอส เค เจ็ดสิบห้าขีดแปด ตัวนี้มีลาย piping พร้อมนะครับ บุ้งกี่ใหม่ แท็กใหม่ เช็คแอร์ให้เรียบร้อย นำไปโรงงานได้เลยนะ สภาพแบบนี้ เจ็ดแสนสองหมื่น บาทครับ ตัว เจ็ดห้าขีดแปด ผมมีสองตัวนะครับ ตัวด้านในก็ราคาเท่ากันนะครับ แต่ตัวด้านในจะมีผ่านดันนะครับ หายากนะครับ ตัวมีผ่านดัน ฮิตาชิก็มีนะครับ แซด เอ็กซ์ หกสิบขีดห้า เอ อ่า ตัวนี้ ห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะ ตัวยอดนิยม เครื่องอีซู สำหรับท่านใดนะครับ สนใจนะครับ โทรมาสอบถามนะครับ หรือต่อรองราคาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หก หนึ่ง หนึ่ง แปด ห้า สี่ หนึ่ง นะครับ ร้านเราจะอยู่ฝั่งตรงข้ามปั๊มพีทีวัดตะก้องนครปฐมนะครับ ราคาเป็นเพียงตัวเลขครับ โทรมาต่อรองราคาได้ทุกคันนะครับ